ไอ อะไรนะ เออเขาเรียกอะไรนะ โซดาไฟป่ะไม่ใช่ดิไอ้นั่นดิ อะไรวะ <laughs> ลืม เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ถังๆเมื่อกี้ เบเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาเราใช้ไปตอนไหนก็ไม่รู้หายไปแล้ว <laughs> ใช้ไปโดยไม่รู้ตัวโอ้ โอ้โห วิ่งใส่กูยังแรงกล้าเลยนะ อืมเสือกเปิดทางนี้อีกเวน โอเคเปิดเข้าไปแล้ว ฟับ เรียบร้อย อ่ะพอดีเลย อ้าวเอาไปทิ้งไว้ในห้องนู้นเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ชั้นสอง ไปชั้นสองไปชั้นสองไปชั้นสอง นี่ไปจ้าเอเอาไอ้บ้านนั่นพอดีเลยนะ นั่นไง ฮ่าเกือบไป ไม่ใช่ห้องนี้ โอ้โห มึงทะลุประตูมาเลยนะ เออ หนีมาจากป่าจระเข้ เฮ้ย อ๋อแล้วไป บ้าเอ้ยอุ้ยขึ้นไปยังไงเนี่ย ไม่ใช่ในนี้ อ่านี่ไง ขึ้นไปทางนี้แทนแล้วกัน ค่อยๆค่อยๆไป ไม่ใช่ห้องนี้ ห้องครัวอยู่ตรงไหนนะ กูจะไปถึงห้องครัวไหมเนี่ย อือหือ ไม่ เวรกรรมจริงๆเลย เสียงแสกๆด้วยแสกๆด้วยโอ้ยเฮ้ยมันตามว่ะ เชี่ยมันตาม หาย เฮ้ยมันเข้าได้ว่ะ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะตามเข้ามาได้สินะ โอ้โห รู้สึกว่าพวกมันแข็งแกร่งขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะ งั้นเราต้องแอบเข้าห้องโดยที่ไม่ให้พวกมันรู้ ห้องไหนดีล่ะต้องห้อง save แล้วล่ะ จังหวะนี้เราห้อง save แล้วดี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 ลากมันลงมาข้างล่าง แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน เราจะเหนื่อยไหมเนี่ย ไม่เหนื่อยเนาะ โอ้ แม่งตามไม่เลิกจริง ไม่กล้าเข้าห้องที่เป็นประตูบานเปิดเลยอะมันเกะกะ <laughs> เดี๋ยวมันเปิดขวางทาง มันตามมาสองตัวใช่ไหม นี่ไง ตามมาตัวเดียว อุ้ยเชี่ย แม่งตามมาติดๆเลย โอ้โห จังหวะนี้ไม่ต้องเข้าห้อง save แล้วล่ะ ถ้าห้อง save เข้ามาได้นี่ชีวิตหมดหวังแล้วนะเนี่ย <laughs> หมดหวังแล้วนะมันตามติดแบบไม่ห่างเลยนะไม่ทิ้งเลยอ่ะ โอ้โห รักอะไรกูขนาดนั้น ห้อง save จ๋าอยู่ไหน จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของข้าแล้วนะ ยังไม่ใช่ เราจะไม่ได้อยู่ชั้นสองหรอ โอ้ ติดอะไรวะ เดี๋ยวห้อง save ชั้นนี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไอ้นี่ก็มาดักอีก เดี๋ยวห้องนี้ฉัน save หาย ห้อง save หายเหรอ บ้าเอ้ย รู้สึกว่าตัวแรกมันจะไม่ปล่อยหลุด แต่ตัวที่สองรู้สึกจะมันมันจะปล่อยเราหลุดได้นะ โอ้ดีประตูนี้ไม่ปิด เหวี่ยงมั่วอยู่สินะเนี่ย อือหือห้อง save ห้อง save อยู่ไหน ใกล้แล้ว ห้อง save อยู่นี่ อ้อ อ้อ โอ้ย อกอีแป้นจะแตก รอเลือดเต็มก่อน โอ้ย เหนื่อย มีตัวชั้นสองอีก อือหือ ลงมาปะ ไม่ลงมาแสดงว่ามันผ่านไป แล้วมันลงมาว่ะ แม่งดักอะ กวนตีน <laughs> ไปทางอื่นก็ได้วะ ไม่ใช่ห้องนี้ เออจะสู่ชั้นสองนี่หว่า ตาเอ๋ไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่ตาเอ๋ ถ้าวิ่งมันทำให้เจอมันง่ายขึ้นไหม เกี่ยวปะ น่าจะเกี่ยวมั้ง เอ๊ะ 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 เกือบไป เกือบไป ไหน ไหน ตาเอ ไม่มี ทางนี้ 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 ใช่ไหม ถ้าจะผิด ห้องมันอยู่ทางนี้ อือหือ ผมจะเล่นจบไหมในเกมเนี้ย ปิดก่อนเลย กันแม่งเห็น อ้าว ผิดห้องอีก เป็น มันได้ลงมีสองที่เหรอ ได้มาแล้ว โอ้ย กว่าจะได้มาแล้วต้องไปทำไงต่อเนี่ย กรรไกรเหรอ กรอบรูป มันน่าจะไม่มีระบบให้คอมไบของ อืม หรือว่าใช้กับในห้องเซฟนี้ มันน่าใช้ตัดอะไรได้นะ กลับทางเดินทำไมวะเนี่ย อือหือ เอาลองเข้าไปดู เจอก็เจอ จริงด้วย แม่ง <laughs> เจอจริงด้วย โอเค ไม่เป็นไร โอ้โหสองตัว สองตัวซ้อน เฮ้ย สอง สองทีเลือกรถขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ทัน ตัวสองหนึ่งตัวหนึ่งศูนย์ โอ้ ไม่ทัน ไม่ทัน อืมตัวสองสองตัวหนึ่งศูนย์ เอ้าไม่โดน ไม่ทัน กดถ่ายไม่ได้ต้องต้องตี ตัวหนึ่งหนึ่งตัวสองสอง เอ้า โผล่นี้พอดี ดีนะมีพลังเทพคุ้มครองอยู่ อืมตัวสามหายตัวหนึ่งหนึ่ง อีกสองที อีกสองที นี่ อีกทีนึง อยู่มุมห้องไว้ มันจะได้ไม่ต้องโผล่แบบสุ่มซ้ายขวา ไม่ทัน อื้อหือ ดูก่อน มันหายเมื่อไหร่ปั๊บ เนี่ยมันเริ่มมาละ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งห้อง อันนี้ตาห้องนี้บ้าง นอกจากอันนี้ก็ไม่มีอะไร อ่านไปแล้ว อ๋อ มาทางนี้แล้วดีกว่า ต้องเดินตามหลังมันไป อืม อืมหืม ต้องมีสักห้องแล้วบ้างที่ใช้นี่ได้ นี่ยังไม่ได้ นี่น่าจะเป็นตัวท้ายสุด อุ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้โห มึงไล่ฟันกูอย่างนี้เลยเหรอ ห้องเซฟชั้นหนึ่งหาย เอ้ย ชั้นสองหาย ต้องลงชั้นหนึ่ง ตะเอ๋ มันมีกรรไกรเหมือนกันเลย โอ้ เซฟก่อน มันไกลมันเฮ้ย เดี๋ยวสิ มันมีแค่นี้เองเหรอ ห้องที่บ้านมันก็มีอยู่แค่นี้ กาชาปองจะไปหลบอยู่ไหน ลองเข้านี้อีกที อืม ไอ้นี่มันมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ย มัน ใช้ตัดอะไร